ได้ Accord ครับ 2.0 Hybrid นะฮะ ตัวนี้เป็นตัวรองท็อป มีในเรื่องของ Honda Sensing มาให้แล้ว Adaptive Cruise Control ครับ คันนี้เหนือกว่าแบรนด์ที่เป็นคู่แข่งในตลาดนะครับ บอกเลยว่าเดิมทั้งคัน ไฟหน้าไฟท้ายเดิมนะฮะ กระจังหน้าเดิมนะฮะ ฝาหน้าฝาท้ายเดิมหมด ล้อแม็กเดิมๆแบบนี้เป็นดิสเบรก4ล้อ ขนาด 18 นิ้ว ยางเนี่ยปี 24 เป็นมิชลินด้วยนะ เฉพาะยางก็ 20,000 กว่าบาท คันนี้หายจากป้ายแดงไปหลายแสนนะฮะ พี่คนไหนที่หารถสไตล์ผู้บริหารไปใช้งาน วันนี้ผมมาชำแหละแกะกล่องให้พี่ได้รับชมแล้วนะฮะ พาดูทุกจุดครับทุกห้องเครื่องนะฮะ หัวน็อตต่างๆนะฮะ โครงสร้างต่างๆ มีการรับประกันในคลิป ใครสนใจดูรายละเอียดในคลิปเต็มนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพชรยนต์มือ 2 พร้อมใช้นะฮะวันนี้นะครับนำตัว Accord นะครับเป็นตัวรองท็อปนะครับตัวนี้มานำเสนอพี่ๆตัวนี้เข้ามาได้สักพักแล้วนะครับผมเป็นตัวไฮบริดนะเป็น 2 มอเตอร์นะครับตัวนี้สวยจริงนะครับใครที่หาอยู่นะฮะเข้ามาดูได้นะครับที่บริษัทเพชรยนต์แต่นะครับถ้าพี่ดูคลิปนี้จบพี่อาจจะตัดสินใจได้เลยนะเพราะว่าผมพาดูแบบละเอียดยิบนะครับมีทั้งพวกนะฮะดูหัวน็อตดูโครงสร้างต่างๆไฟหน้าไฟท้ายครับที่สำคัญผมบอกได้เลยนะไฟหน้าไฟท้ายคันนี้เดิมทั้งคันได้เป็นสีบรอนซ์แบบนี้ครับสวยๆนะฮะไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มแล้วนะครับรถสวยพร้อมใช้งานอีกหนึ่งคันเป็นตัว Accord 2.0 นะครับเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดครับโลโก้ไฮบริดชัดเจนอยู่ด้านหลังแบบนี้นะครับราคา 859,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 14,000 ปลายถึง 15,000 นะตัวนี้ไมล์120,000ครับพร้อมใช้งานอีกหนึ่งคันครับได้เป็นปี 2019 รถสีบรอนซ์ดูแลรักษาง่ายครับยิ่งเก่ายิ่งใหม่ผมบอกเลยว่ารถพร้อมใช้งานจริงๆนะฮะตัวนี้นะครับทะเบียนก็สวยด้วยนะครับเป็นเลขนะฮะตัวนี้ 3 หลักนะฮะแน่นอนนะฮะ605 ได้คันนี้ไปใช้งานนะครับไฟหน้าไฟท้ายเดิมนะครับกระจังหน้าเดิมไฟตัดหมอกเป็นแบบ LED มาให้แล้วสนใจโทรหาผมได้โดยตรงนะครับสวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับผมปานเพชรยนต์ครับที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์มีประสบการณ์ขายมามากกว่า 8 ปีครับผ่านการอบรม SSI Walking Step TSC จาก Toyota ครับโอโมเตนาชิทักษะการขายการบริการแบบญี่ปุ่นจาก Isuzu ใครอยากได้รับการบริการที่ดีเยี่ยมนะฮะโทรหาผมที่เบอร์ด้านล่างนี้นะครับ 0825713369 add ไลน์ PARNPI 1992 ได้เลยนะครับเบอร์โทรผมก็สามารถ add ไลน์ได้เหมือนกันนะครับมาเริ่มกันเลยดีกว่าครับมาดูที่ฝากระโปรงหน้านะครับตัวนี้นะครับมีการออกแบบ aerodynamic นะฮะให้มันรับกับกระจังหน้านะครับผมเป็นเหลี่ยมเห็นไหมฮะเหลี่ยมจากฝากระโปรงหน้ามายันเหลี่ยมตัวกระจังหน้าเลยตัวนี้จะทำให้อากาศวิ่งผ่านตัวรถให้ตัวรถทรงตัวได้ดีขึ้นนะครับไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มครับตัวเหลี่ยมนะฮะมีเหลี่ยมตรงกลางด้วยนะให้ตัวลมวิ่งผ่านตรงนี้ไปนะครับใครที่สนใจนะฮะกระจังหน้าได้เป็นโครเมียมแบบนี้รูรังผึ้งใหญ่ๆครับระบายความร้อนได้ดีนะฮะไฟหน้าสวยๆครับมีไฟเลี้ยวไฟ daytime อยู่ในโคมเดียวกันครับแล้วก็มีไฟตัดหมอกนะฮะที่เป็น LED อยู่ด้านล่าง นะครับรถสวยพร้อมใช้งานจริงนะฮะจุดเชื่อมต่อแก้มข้างครับแนบชิดสนิทแบบนี้ครับไม่มีอ้าโป่งซุ้มล้อนะครับเหลี่ยมสันคมตัวรถนะฮะออกแบบเหลี่ยมเนี่ยตั้งแต่ไฟหน้าไปยันไฟท้ายเลยเห็นไหมฮะมันมีเหลี่ยมของมันนะฮะจนถึงไฟท้ายครับค่อนข้างสวยครับไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มล้อแม็กนะฮะขนาด 18 นิ้วครับเป็น two-tone ปัดเงาร่องลึกจะเป็นสีเทากันนะปัดหน้าเงามานะครับได้ยางนะฮะตัวนี้ยางที่ผมเช็คให้ว่าปีอะไรนะครับตัวนี้ยางปี 24 แล้วมิชลินด้วยนะเฉพาะยางเนี่ยก็ประมาณ 20,000 แล้วนะพี่นะแต่ราคาอยู่ที่ 859,000 ถือว่าถูกนะครับกระจกหูช้างนะฮะหรือกระจกด้านข้างนะฮะตัวนี้ปรับพับเก็บไฟฟ้าครับปรับองศาไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบนี้เลยนะครับตัวนี้ก็มีในเรื่องของ lane watch มาให้เห็นไหมฮะตรงนี้นะครับมีกระจกไม่แตกนะฮะไม่แตกไม่ร้าวนะครับรวมถึงกระจกแท้เดิม Honda จะต้องมีโลโก้ Honda ชัดเจนแบบนี้นะครับมือเปิดเป็นโครเมียมทั้ง 4 บานแล้วเป็น smart keyless นะฮะสามารถเปิดด้วยรีโมทได้หรือรีโมทอยู่กับตัวครับเราก็สามารถเปิดรถได้เลยประตู 4 บานเดิมทั้งคันด้านหลังครับล้อแม็กไม่มีปีนฟุตบาทมาแน่นอนครับเป็นยางมิชลินมาแล้วนะครับจุดเชื่อมต่อต่างๆแนบชิดนะครับตัวคิ้วต่างๆนะฮะอยู่ครบเลยนะครับเซ็นเซอร์ด้านท้ายมีมาให้ 2 จุดบนหลังคาครับตัวรับสัญญาณได้เป็นครีบฉลาม shark fin นะฮะมาพร้อมกับตัวฝาท้ายนะครับที่ออกแบบเหมือนคล้ายๆสปอยเลอร์แต่ว่านะครับตัวนี้ไม่ได้ติดมานะครับมันเป็นการออกแบบของเขาให้ตัวลมอ่ะวิ่งหมุนหมุนออกนะครับ aerodynamic อะไรประมาณนี้นะครับไฟท้ายสวยๆครับ Full LED นะฮะโลโก้ตัว H ที่อยู่ตรงกลางโลโก้ Accord มีมาให้นะครับไฟทับทิมด้านล่างให้มาถึง 2 จุดแล้วก็เซ็นเซอร์ 2 จุดมีชุดโครเมียมอยู่ด้านล่างตรงชายสเกิร์ตมาให้แล้วนะครับจุดเชื่อมต่อต่างๆฝั่งนี้แนบชิดสนิทครับไม่อ้าออกนะฮะเหลี่ยมสันคมตัวรถนะฮะชัดเจนไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มล้อแม็กสวยๆครับฝั่งนี้มีปีนฟุตบาทมานิดนึงนะเดี๋ยวผมเก็บงานให้นะครับเดี๋ยวผมเก็บงานให้นะสำหรับฝั่งนี้นะครับกระจกสวยมาก เป็นฟิล์มประหลอดนะครับในเรื่องของประตูบานเดิมแน่นอนครับไม่มีเปลี่ยนนะฮะใครอยากได้คันนี้ไปใช้งานรีบติดต่อสอบถามมานะครับฟรีดาวน์ผ่อน 14,000 ปลายๆนะฮะถึง 15,000 บาทได้คันนี้ไปใช้งานสนใจทักหาผมได้โดยตรงเลยนะมาดูภายในนิดนึงนะครับตัวนี้นะฮะเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดมอเตอร์คู่นะครับมอเตอร์คู่เลยนะครับประมาณ 122 แรงม้าประมาณ 200 กว่าแรงม้านะฮะขออภัยนะครับ ตัวแผงปรับรถกระจกครับเป็นออโต้คู่หน้ามาให้แล้วนะครับที่เหลือจะเป็นกดค้างมีปุ่มพับปุ่มล็อกกระจก central lock นะครับปุ่มปรับองศากระจกพับกระจกนะฮะเปิดฝาท้ายนะครับ memory seat ครับปรับเบาะให้อยู่ในทรงเดิมนะฮะมีเบาะคู่หน้าเป็นไฟฟ้ามาแล้ว push start ครับมีปุ่มกระพริบกระพริบแบบนี้นะฮะมีระบบการลื่นไถลมีดูกล้อง 360 องศานะครับมีแจ้งเตือนการชนนะครับมีทิปต่างๆครับเปิดฝากระโปรงหน้าอยู่ด้านล่างนะครับแป้นเบรกแทบจะไม่ผ่านการใช้งานมานะครับพวงมาลัยฮะหุ้มหนังมาให้แล้ว มาพร้อมกับปุ่ม multifunction ครับ เพิ่มเสียงลดเสียงสั่งงานด้วยเสียงครับ แล้วก็รับสายวางสายได้หมดเลยนะฮะ มี cruise control ให้เป็น Adaptive Cruise Control มาให้แล้วนะ ตัวนี้มีเส้นกะระยะนะครับ เป็นตัวรองแต่ได้ Adaptive นะ ซึ่งบางแบรนด์นะครับ อย่างเช่นแบรนด์คู่แข่งของเขาเนาะ ตัวรองท็อปจะไม่มี Adaptive นะครับ เขาจะไม่มีเลยเขาจะไม่มี Toyota Safety Sense นะฮะสำหรับตัวท็อป แต่ Honda เขาให้มาตั้งแต่ตัวรองท็อปแล้วนะครับ พวก Honda Sensing มันระบบเหมือนกันแตกต่างกันแค่ชื่อเรียกนะครับอ่ะเลขไมล์120,000 กิโลครับ หน้าจอ MID ค่อนข้างใหญ่ฝั่งนี้จะเป็นในเรื่องของเกณฑ์การอัตราการกินน้ำมัน ตรงนี้ความร้อนนะครับแบตเตอรี่นะครับ น้ำมันฝั่งนี้นะครับ รวมถึงตรงนี้จะเป็นเข็มไมล์นะครับ คอนโซลด้านหน้าเป็นแบบ bucket seat ผิวเรียบนะครับทำความสะอาดได้ดีเป็นแบบ soft touch soft touch นะครับพวงมาลัยแบบ 3 ก้าน มี paddle shift มาให้นะครับ หน้าจอครับ มีในเรื่องของ Navigator ให้แบบนี้นะฮะ แล้วก็นะครับเดี๋ยวกด Home มีฟังก์ชันต่างๆนะเชื่อมต่อพวก Apple CarPlay Android Auto ได้หมดเลยแค่นะครับแค่เชื่อมต่อบลูทูธนะฮะตัวแอปมันก็จะโหลดให้อัตโนมัติแล้วนะครับ มีในเรื่องของ แอร์เป็นแอร์ออโต้มาให้ แยกอุณหภูมิซ้ายขวาชัดเจนนะครับ แยกชัดเจนเลยนะครับ เป็น Dual Zone นะมีช่องเก็บของฝั่งนี้นะครับ รวมถึงตรงนี้เป็น Wireless Charger เป็นที่ชาร์จไร้สายครับ มีในเรื่องของ SU USB นะครับ เสียบ ที่เสียบจุดบุหรี่นะครับ AUX มีหมดนะครับ เกียร์ออโต้นะฮะ มีในเรื่องของโหมดต่างๆ Sport Mode เห็นไหมครับ EV Mode เบรกมือไฟฟ้า Auto Brake Hold นะครับ มีช่องเก็บแก้ว 2 ช่องนะฮะกุญแจให้มาแบบนี้เลยนะครับ เป็นโลโก้ไฮบริดนะครับ เบาะนะครับสามารถปรับจากด้านนี้ได้ตรงนี้เดี๋ยวผมไปหาขาฝาครอบมาใส่ให้นะ เบาะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับ รูระบายความร้อนนะฮะได้ดี ช่องเก็บของครับ เช็คให้นะผมคู่มือสำเนาอยู่ครบนะตกแต่งด้วยลายไม้ตรงกลางมีมาให้ เสา A ด้วยความเป็นสีเบจครับ มีในเรื่องของ Airbag มาให้แล้วนะ ตัวนี้สีเบจทำให้ได้ในเรื่องของอารมณ์ luxury นะครับ ความหรูความหรานะครับ บอกเลยว่าคันนี้เป็นรถผู้บริหารจ๋าๆนะครับ แต่ได้สไตล์ที่เท่ขึ้นนะครับ ตัวนี้ไฟมีกระจกให้นะครับสำหรับม่านบังแดดมีกระจกพร้อมกับตัวไฟส่องสว่างให้ที่ใส่แว่นตานะครับ แล้วก็เปิดไฟนะฮะติดปกติฝ้าเพดานสวยนะครับ ใครอยากได้คันนี้สนใจโทรหาผมได้เลยนะครับ โทรมาที่ 0825713369 add ไลน์ PARNPI 1992 ครับ ผมยินดีให้บริการทุกท่าน ในส่วนของด้านหลังครับ มีแอร์ตอนหลังให้มีพร้อมกับช่องเสียบ USB แบบนี้นะฮะ และที่สำคัญกว้างมากเนี่ยฮะ ผมเหยียดเท้าได้เลยนะเนี่ยแทบจะนอนได้นะครับ กว้างมากจริงนะฮะ เบาะด้านหน้าผมปรับเบาะแบบนั่งขับธรรมดาไปแล้วนะครับฝ้าเพดานสะอาดสะอ้านครับ ไม่มีรอยยันอักขระใดๆนะฮะ สามารถปรับเบาะตรงนี้ได้นะนี่สำหรับคนที่นั่งด้านหลังนะฮะ อย่างเช่นนะครับ คุณลูกค้านะครับ พี่อยู่นั่งอยู่ด้านหลังเนี่ยมองไม่เห็นนะกลับปรับขึ้นไปเลยนะฮะเอาไปสุดเลยก็ได้ แล้วปรับจากด้านหลังได้นะครับรถสวยพร้อมใช้งานมีที่พักแขนให้แบบนี้นะครับนี่มีที่วางแก้วให้ถึง 2 จุดนะครับใครอยากได้คันนี้ไปใช้งานติดต่อหาผมได้โดยตรงนะฮะโทรมาที่ 0825713369 เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันนะครับดูห้องเครื่องเสร็จผมก็จะพาพี่ดูในเรื่องของนะครับโครงสร้างกันต่อเลยนะนี่ห้องเครื่องตัวนี้ปกติผมจะกดหยุดไว้ก่อนนะเพราะว่า ห้องเครื่องมันจะไม่มีโช้คอัพแต่ว่าถ้าเป็นรถสไตล์นี้นะฮะเขาจะมีโช้คอัพมาให้แล้วนะครับโช้คอัพฝากระโปรงหน้านะถ้าเป็นรถสไตล์ผู้บริหารแบบนี้เลยนะครับโช้คขึ้นสุดลงสุดครับเครื่องยนต์นะฮะเป็นเครื่องยนต์ 2.0 นะตัวนี้นะครับแรงม้านะฮะเดี๋ยวให้ดู <coughs> แรงม้าอยู่ที่ 145 แรงม้านะครับก็ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์4สูบนะครับรถสวยพร้อมใช้งานมาดูหัวน็อตกันนะครับไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับนะฮะหัวน็อตทุกจุดเลยนะฮะอันนี้เครื่องยนต์คือแบตเตอรี่ไฮบริดทำงานอยู่นะครับไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับตรงเบ้าโช้คนะฮะไม่มีร่องรอยนะครับแล้วก็ซื้อรถกับผมผมมีน้ำมันเครื่องเปลี่ยนให้นะครับแบตเตอรี่ถ้าเกิน2ปีผมเปลี่ยนให้เลยนะครับจุดเชื่อมต่อระหว่างฝากระโปรงหน้าโครงสร้างตัวรถครับหัวน็อตทุกจุดฮะไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับนะแก้มข้างนะฮะตรงโช้คนะฮะไม่มีบิดเบี้ยวนะครับไฟแท้ไฟเดิมครับรุ่นนี้ใช้ของสแตนเล่นะฮะโลโก้ชัดเจนจะอยู่ด้านในนะครับซัพพลายเออร์รุ่นนี้เป็นของสแตนเล่ส่วนใหญ่ Honda นะฮะจะใช้ซัพพลายเออร์ไฟเนี่ยเป็นของสแตนเล่หมดเลยนะครับยกเว้นพวก Toyota Isuzu เขาจะใช้พวกไทโคอิโตะนะครับมันจะอยู่ด้านในนะโลโก้ชัดเจนไฟแท้ไฟเดิมแน่นอนนะครับหัวน็อตทุกจุด ไม่มีร่องรอยของการถูกเปลี่ยนมานะครับฝากระโปรงหน้าเหลี่ยมสันคมรอยซิลิโคนต่างๆถ้ารูระบายอากาศรูระบายความร้อนสักหลาดกันความร้อนอยู่ครบแบบนี้นะครับผมพร้อมใช้งานจริงๆนะครับฟรีดาวน์ผ่อน 14,000 ปลายถึง 15,000 ได้รถรุ่นนี้ไปใช้งานครับสไตล์ผู้บริหารคุณดูวิสัยทัศน์ที่มองไปด้านในนะครับสวยจริงนะครับเท่นะฮะใครอยากได้นะฮะสปอนเม็ดองเม็ดอาร์คครับเรียงกันเป็นตับแบบนี้ครับรับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมานะครับเรารับซื้อคืนเต็มจำนวนนะถ้าคุณไปตรวจเจอนะครับทางเพชรยนต์เขียนไว้ในสัญญาซื้อขายอยู่แล้วนะฮะจุดแจ้งเตือนลมยางครับมีทั้งจุดไนโตรเจนนะฮะหรือจะเป็นลมยางทั่วไปนะครับหัวน็อตทุกจุดครับไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับแบบนี้นะฮะมีในเรื่องของคีบ robot ต้องชัดเจนนะฮะเวลาดูรถมือสองนะครับต้องชัดเจนนะจะเป็นจุดเดียวที่ไม่โดนสีนะบางที่มันจะเป็นรอยคีบ2คีบนะฮะเพราะว่ามันเป็นจุดที่ robot นะครับเขาเอาตัวโครงสร้างไปชุบสีเขาจะใช้ robot คีบนะฮะจุดนั้นจะไม่โดนสีมานะครับนี่คือด้านหลังนะครับมีสักหลาดนะฮะนี่ฮะเห็นไหมฮะสวยจริงนะครับมีเขาเรียกว่า ชุดปะยางฉุกเฉินมาให้นะครับชุดปะยางฉุกเฉินแต่รุ่นนี้จะไม่มียางอะไหล่เพราะว่ามันทำให้ตัวรถดีขึ้นแต่ว่าถ้าเราใช้ชุดปะยางฉุกเฉินนะครับมันจะขับขี่ได้อีกประมาณ 50-70 โลเลยทีเดียวนะยังได้อีกยาวนะได้อีกยาวเลยนะครับไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนนะผู้หญิงนะเหมาะมากเลยนะฮะ สวยจริงนี่ตรงนี้จะเป็นคีบ robot นะครับใครอยากได้คันนี้ไปนะฮะหัวน็อตทุกจุด ไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับนะฮะใครสนใจรีบทักมานะนี่ฮะ แผ่นเพจเช็คดูแล้วตรงกับสำเนาเล่นทุกจุดนะครับมีที่ล็อกเด็กด้านหลังให้นะฮะหัวน็อตทุกจุดผมรับประกันโครงสร้างให้นะถ้าตรวจพบเจอนะฮะนี่ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับเรารับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับใครอยากได้คันนี้ไปใช้งานนะฮะรีบติดต่อสอบถามกันเข้ามาโทรมาที่ 0825713369 นะครับ add ไลน์ parnpi1992 ได้เลยนะครับนะสรุปเลยนะฮะคันนี้ Honda Accord 2.0 ตัวไฮบริดนะครับตัวรองท็อปนะฮะคันนี้ราคา 859,000 เพชรยนต์มีอยู่ 3 คันนะอีกคันหนึ่ง870,000 นะครับฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียง 14,000 นะฮะ 14,000 ปลายนะครับถึง 15,000 ได้คันนี้ไปใช้งานรถสไตล์ผู้บริหารได้ปี 19 แบบนี้นะฮะสนใจรีบติดต่อมานะครับสำหรับวันนี้ครับผมต้องขอตัวจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะ เพื่อที่จะไม่พลาดรถเข้าใหม่สวยๆจากผมนะฮะเดี๋ยวผมเอามาอัปเดตให้ทุกวันเลย เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ